อ่าสวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็ พามาดูนะครับผม จิ๊กจับนะครับ จิ๊กจับเจียร์จานเบรกนะครับ อ่าก็งานสร้างนะครับ งานสร้างสร้างขึ้นมาใช้นะครับเอง นะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็ทำให้มัน ร่วมศูนย์กับตัวเครื่องกลึงไปเลยนะครับผม อ่า ก็คือ กลึงหน้าแปลนตัวนี้ให้เข้าบ่ากับ <coughs> ตัวหน้าแปลนที่ตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นเหล็กอ่า เป็นเหล็กแป๊บกลมนะครับผม ก็ประมาณหกนิ้วนะครับผมหกนิ้วตัวนี้ ก็ตัดแล้วก็ผมใช้วิธีการแต้มไว้ แต้มไว้แล้วก็มากลึงนะครับ กลึงปาดนะครับผมตัวนี้ก็ใช้เป็นเพลานะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเพลาประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วครึ่งก็มากลึงออกหน่อยนะครับ แล้วก็มีตาบเกลียวตรงเนี้ย ตาบเกลียว นะครับเพื่อใส่น็อต เอ็ม สิบสี่ นะครับ เอ็ม สิบสี่ เกลียว หนึ่งจุดห้า นะครับเพื่อประคองจานให้มันแน่นนะครับผม ในการทำก็ก็คือทำหน้าแปลนก่อนนะครับ ทำหน้าแปลนก่อนแล้วก็มีเจาะรูนะ เจาะรูให้มันตรงตำแหน่งยึดนะครับสามอันนะครับผม เจาะรู ทำหน้าแปลนก่อนได้หน้าแปลนปุ๊บแล้วก็ หน้าแปลนได้บ่าได้ center แล้วปุ๊บเราถอดออกแล้วก็มาไปเชื่อม เชื่อมใส่ไอตัว ตัวแป๊บกลมตัวนี้นะครับหกนิ้วนะผมแล้วก็เชื่อม ตัวนี้ก็คือเป็นตัว นะฮะ ตัวเพลา เพลาน่าจะสองนิ้วนะครับ สองนิ้วครึ่ง นะครับผม อ่าก็ เชื่อมเหมือนกันนะครับเชื่อมให้มันได้ศูนย์ ได้ศูนย์ไว้นิดหน่อยนะครับผม อ่าเทีนี้เราแต้มอะไรได้หมดแล้วก็มาประกอบ ประกอบใส่ หน้าแปลนนะครับประกอบใส่หน้าแปลน แทนได้ตัวหัวจับเดิมนะครับผม นะประกอบใส่หน้าแปลนแล้วก็ค่อยมากลึงไอ้ตัวส่วนนี้นะครับ กลึงส่วนนี้ไอ้ตัวเนี้ยสำคัญก็คือเราปาดด้านเนี้ย ปาดด้านนี้ ไม่ให้มันได้อ่า ได้ระนาบกับไอ้ตัว แท่น รางเลื่อนปาดหน้าของเรานะครับผมปุ๊บเนี่ยปาดตัวนี้แล้วก็ กลึงปอกตัวนี้ให้มันร่วมศูนย์ไปในทีเดียวกันเลยนะครับผมนะ นะ ก็ทำแบบนี้ผมมองว่ามัน มันจะนิ่งกว่านะครับนิ่งกว่าก่อไอ้ที่ใช้เป็นแบบฟันจับ นะครับผม ใช้ฟันจับหมุนจับ นะบางทีบางทีฟันจับของเรามันหลวมมันอะไรมัน จับมันไม่ได้ศูนย์นิดหน่อยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เพี้ยนได้นะครับ ตัวนี้ผมมองว่ามันนิ่งกว่านะครับผมผมก็เลยทำแบบนี้นะครับก็ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดของใครแต่ละคนนะครับผม <coughs> แล้วก็ตัวนะครับเนี่ยตัว ประคองจานนะครับให้ได้ศูนย์นะก็กลึงเป็นบ่า taper ไว้นะครับผมเนี่ย ก็สามขนาดนะครับตัวเล็กสุดนี่จะใช้กับพวกโตโยต้า โตโยต้าไปถึง Honda ได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ Honda ไปถึงมิตซูนะครับ Honda มิตซูได้ ไอตัวใหญ่นี่ก็ อ่า พวกหกรูนะครับผมจานหกรูพวกรถกระบะพวก รถตู้ รถเอสยูวง ยู วี นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดู การจับเจียร์นะครับผมต่อไป มาครับเดี๋ยวมาดูวิธีการจับเจียร์นะครับผม จานเบรกนะครับผม เราก็ต้องดูนะครับไอ้ทำความสะอาดนะครับหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับผม ให้ดีนะครับผมเวลาเราใส่นะครับมันจะได้ เรียบๆนะครับผมใส่ก็ใส่ ผมจะใส่แบบคว่ำนี่เข้าไปนะครับ ตัวประคองนะครับผมใส่เข้าไป นะครับ มีแหวนนะครับแหวนก็แหวนสร้างนะครับผม โอเค นี่เป็นน็อตนะครับ ขันเข้าไปล็อกนะครับ ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เนี่ย นะครับ ทีนี้ก็ เจียได้เลยนะครับผมก็ใช้มีดเจียผมก็ยังเจียทีละหน้าอยู่นะครับผม ยังไม่ได้ทำเป็นป้อมมีดขึ้นมานะครับผม ก็ต่อไปก็ว่าจะทำเป็นป้อมมีดนะครับที่เจียได้แบบ สองหน้าทีเดียวนะครับผม นะครับผมอันนี้ก็ง่ายเลยนะครับไม่ต้องไปตั้งนะครับไม่ตั้ง ตั้งไดอันกงอันเกียรติให้ยุ่งยากนะครับผม ก็เจียเก็บหน้าได้เลยนะครับ โอเคครับผม